สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะ และนี่ก็คือการทำนายทายทักด้วยไพ่ยิปซีและ Oracle Card ค่ะ ดูดวงกับปาหนันเองค่ะ ทุกคนมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card ของเราในวันนี้นะ ปาหนันก็จะสุ่มหยิบให้ทุกคนได้เลือกได้เลือกกันเลยนะคะว่าไพ่กองไหนที่มันใช่สำหรับคุณนะคะ ตั้งจิตสื่อสารให้ดีนะเราจะมาทำ Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อเรื่องจักรวาลกำลังจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเลือกกองไพ่กันเลยดีกว่านะ ใบแรกมาแล้ว ใบที่สองของเราค่ะ ใบแรกเป็นไพ่สองดาบนะ ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่ Six of Wands นะคะ เป็นไพ่หกไม้เท้านั่นเองเนาะสองกลุ่มสองกองในวันนี้ตั้งจิตเลือกหน้าไพ่ที่ใช่นะคะ อย่าเพิ่งยึดความหมายของไพ่นะ เอารูปภาพละกันนะคะ บางคนอาจจะเห็นเป็นตัวเลข บางคนอาจจะเห็นเป็นสี บางคนอาจจะเห็นเป็นรูปลักษณ์บางอย่างนะคะ ให้ทุกคนนะ ให้คุณนะคะ เลือกในทิศทางในมุมมองที่คุณรู้สึกว่านี่แหละมันใช่นะคะ เพื่อที่จะมาดูว่าจักรวาลคัดสรรสิ่งใดมาให้คุณนะคะ เอาล่ะเมื่อเลือกได้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะ สองดาบนะกำลังจะบอกอะไรคุณเอ่ยนะ เอาละค่ะสำหรับไพ่ของคนที่เลือกกลุ่มที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ ปาหนันเห็นเป็นพลังงานของการเก็บหอมรอมริบนะคะ ใครบางคนนะอาจจะกำลังอยากที่จะเก็บเงินนะคะ อยากที่จะมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้น แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงของการมัธยัสถ์นะ จะว่าขัดสนไหมนะคะ ปาหนันยังไม่เห็นถึงการขัดสนแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นการควบคุมทุกอย่างไว้เหมือนพยายามนะคะ ที่จะควบคุมทุกเรื่องทุกอย่างไว้ กับตัวเองให้มันอยู่ในรูปร่างร่องรอยที่คุณรับได้นะคะ ที่คุณพอใจประมาณนั้นเลยนะคะ บางคนบางท่านกำลังต้องการการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนะ บางคนกำลังอยากที่จะเดินทางก็เป็นได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือต้องการปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณก็เป็นได้นะคะอยากที่จะให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้น ซึ่งตามหน้าไพ่แล้วเป็นพลังงานที่ค่อนข้างสวยอะค่ะ คุณคือ Four of Pentacles นะคะ Wheel of Fortune แล้วก็อัศวินถือเหรียญนะ ที่กำลังจะบอกว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะ ไม่ใช่คนที่แบบทำอะไรแล้วไม่เป็นการเป็นงานนะคะ เป็นคนที่เมื่อจะทำแล้วก็จะทำให้สำเร็จ เมื่ออยากที่จะลงมือคุณจะลงมืออย่างเต็มที่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเนี่ยก็คอยเปิดช่องทางให้กับคุณอยู่เรื่อยๆเลยแต่บางครั้งบางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้มองเห็นหรือว่าไม่ได้สัมผัสถึงนะคะคุณก็ไปในเวของคุณนะคะในเส้นทางของคุณแต่ถามว่าเส้นทางของคุณนั้นคุณเดินผิดไหมคุณรู้สึกมาตลอดเลยนะคะว่าคุณเดินผิดแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วนะคะคุณไม่ได้เดินผิดเลยเส้นทางนั้นเนี่ยคุณมาถูกทางแล้วต่อให้เส้นทางนั้นที่คุณเดินมานะคะคุณต้องเปลี่ยนเส้นทางกระทันหันนั่นไม่ใช่เส้นทางที่ผิดแต่ว่ามันมีกลไกบางอย่างเพื่อให้คุณไปสู่เส้นทางนั้นก่อนเพื่อให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะจากเส้นทางเหล่านั้นก่อนแล้วก็ นำคุณเนี่ยมาสู่เส้นทางที่ใช่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่คุณจะได้มีประสบการณ์มีทัศนคติหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้เรียนรู้จากเส้นทางเหล่านั้นเพื่อมาใช้สู่เส้นทางจริงนะคะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่ากังวลใจเลยนะคะกับเส้นทางที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่าต้องเปลี่ยนผันนะคะมันมีไพ่เดทขึ้นมาที่กำลังบ่งบอกว่ามีเกณฑ์นะคะที่คุณกำลังเปลี่ยนทิศทางใหม่ของชีวิตซึ่งทิศทางใหม่นี้นะคะบางคนตั้งใจบางคนอยู่ในภาคบังคับซึ่งไม่เป็นไรเลยนะคะเส้นทางต่างๆไม่ว่าจะตั้งใจหรือภาคบังคับมันเป็นเส้นทางที่ จำเป็นที่คุณจะต้องเดินออกไปเพื่อไปสู่เส้นทางใหม่ที่มันดีกว่านะคะอัศวินถือดาบที่กำลังมุ่งหน้าขับรถไปพร้อมกับดาบในมือนะคะพร้อมกับอาวุธครบครันนะมีสติปัญญามีไหวพริบมีความกล้าหาญมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่กำลังจะสื่อถึงสิ่งที่คุณกำลังจะทำต่อจากนี้สิ่งที่คุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ดูเหมือนว่ามันจะผิดหวังแต่แท้ที่จริงแล้วมันคือการเริ่มต้นที่ดีที่สุดในช่วงชีวิตของคุณก็เป็นได้นะคะให้คุณมั่นใจนะในเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่นะตอนนี้ค่ะหากสิ่งใดเรื่องใดนะคะที่คุณยังไม่ได้มีประสบการณ์กับมันมากเพียงพอนะคะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องไปเวนี้ถูกต้องหรือไม่นะคะไพ่กำลังบอกว่าให้คุณจงมั่นใจในตัวเองนะมั่นใจในความสามารถและศักยภาพที่คุณมีนะคะคุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้เก่งเรียนรู้ได้ไวมากๆอยู่ที่ไหนเนี่ยเจ้าที่ก็รักขึ้นไพ่เจ้าที่มานะคะมีไพ่เดทเกิดขึ้นเนี่ยอย่ากังวลใจว่าทำไมไพ่เดทขึ้นมาในดวงชะตาของฉันจริงๆแล้วไพ่เดทมันคือไพ่ของการเปลี่ยนผันเปลี่ยนผ่านนะคะมันคือการจบและเริ่มต้นใหม่นะอย่ากังวลใจและอย่ากลัวไปเลยค่ะกับการเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้นะคะให้คุณมุ่งหน้าตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะแล้ววิ่งไปสู่เส้นทางที่ที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นั้นนะคะเป้าหมายห้ามเปลี่ยนแต่เปลี่ยนเส้นทางได้นะคะตามหน้าไพ่บอกอย่างนั้น พระราชาถือถ้วยเนี่ยกำลังจะบอกถึงเส้นทางใหม่ๆอีกเส้นทางหนึ่งนะบางคนไปทางบกบางคนไปทางน้ำบางคนไปทางอากาศอ่ามันก็จะสื่อถึงการเดินทางไกลในครั้งนี้ก็เป็นได้นะคะหลากหลายเส้นทางที่คุณ ต่างเลือกสรรเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเองไม่ผิดถ้าบางคนไปทางอากาศไม่ผิดถ้าบางคนไปทางท้องถนนไม่ผิดถ้าบางคนจะลงเรือล่องใต้ไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะคุณไม่ผิดนะคุณไม่ได้บอกอ่าไพ่ไม่ได้บอกเฉพาะเจาะจงว่ามันจะต้องเป็นทางไหนทางหนึ่งแต่กำลังจะบอกถึงทุกๆเส้นทางที่คุณกำลังไปนะคะมันอาจจะเจออุปสรรคเจอปัญหาบ้างแต่อุปสรรคปัญหาเหล่านั้นมันคือการเรียนรู้มันคือชีวิตบทใหม่นะคะที่คุณกำลังจะได้รับจักรวาลนะคะกำลังจะบอกในเรื่องของการที่คุณเนี่ยจะได้ออกจากเซฟโซนการเงินที่คุณอยากจะมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นมีเกณฑ์นะคะที่คุณจะได้รับมาแบบคาดไม่ถึงเลยหากใครทำธุรกิจการค้าหรือมีอะไรที่ดีลกับต่างประเทศก็มีเกณฑ์นะคะที่การดีลนั้นการนำเข้าส่งออกนั้นเนี่ยจะได้รับผลกำไรเข้ามาภายใน หนึ่งถึงสี่ เดือนนี้เลยนะบางคนอยากซื้อบ้านมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านนะคะ Wheel of Fortune ก็จะสื่อถึงเรื่องบ้านได้ด้วยนะคะเรื่องครูบาอาจารย์ด้วยเรื่องบ้านด้วยหรือว่าเรื่องหน้าที่การงานที่จะเติบโตมากขึ้นนะคะพัฒนาไปได้ไกลมากขึ้นนั่นเองเนาะสิ่งต่างๆที่ป้าหนันว่ามานะคะบางคนบางท่านอาจจะเป็นข้าราชการอยู่ด้วยก็เป็นได้ซึ่งมีเกณฑ์การโยกย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่การโยกย้ายครั้งนี้เหมือนจะเจออุปสรรคอยู่บ้างแต่อุปสรรคเหล่านั้นนะคะจะเป็นการทดสอบนะคะความสามารถของคุณไม่ต้องกังวลใจเลยเพราะสุดท้าย พระราชาถือถ้วยกำลังจะบอกว่ามันชิลมากจ้ะเธอจ๋าจงมั่นใจในตัวเองซะระหว่างทางเดินเจออุปสรรคแต่คุณจงใช้สิ่งที่คุณมีไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาหรืออุปกรณ์ใดๆนะคะความสามารถต่างๆนี่แหละคือสิ่งที่คุณมีอยู่นะเอาไปสู้เอาไปงัดกับปัญหาเหล่านั้นอุปสรรคเหล่านั้นนะคะแล้วสุดท้ายตามหน้าไพ่เลยก็คือคุณจะได้รับชัยชนะแล้วก็เส้นทางใหม่ๆที่รอคุณอยู่นั้นน่ะมันจะสวยงามเกินกว่าที่คุณจะคาดถึงเลยก็เป็นได้นะคะเดี๋ยวป้านันขอไพ่สรุปสวยๆอีกหนึ่งใบให้กับคุณดีกว่า ไพ่สรุปสวยๆของคุณนะคะคือไพ่ใบนี้ Eight of Cups นะคะเป็นผู้ชายที่กำลังชงกาแฟเป็นเหมือนบาริสต้าเลยอ่ากลิ่นกลิ่นอายของกาแฟขึ้นเป็นรูปหัวใจวงวงหัวใจนะคะเห็นไหมเอ่ยถ้าเห็นนะคะโอเคละไม่เห็นไม่เป็นไรเนาะ คือตามหน้าไพ่แล้วสิ่งนี้กำลังจะบอกถึงการที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณรักการที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณแบบรอมานานหรือว่าอาจจะไม่ใช่ทางที่ perfect นะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดในสายตาของทุกคนแต่มันเป็นเส้นทางที่คุณเลือกเส้นทางที่คุณอยากจะทำมานานละบางคนเปิดร้านกาแฟก็เป็นได้นะเล็กๆฮิวใจฮิวกายไป นะคะบางคนทำร้านอาหารนะอย่างที่บอกนะคะบางคนทำอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็ตามนะคะที่เป็นงานที่มันไม่ได้แบบวิ่งเต้นอะไรมากมายนะคะแต่เป็นงานที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะอาจจะไม่ได้แบบปังปุริเย่เหมือนที่ใครๆเขาคาดหวังในตัวคุณแต่มันเป็นทางที่คุณเลือกแล้วนะคะจงมั่นใจในตัวเองเส้นทางนี้ก็จะนำพาความสุขเข้ามาให้คุณนะการเริ่มต้นในครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามนะคะอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่อย่ากลัวการจบเพราะนั่นอาจจะเป็นแรงกระเพื่อมบางอย่างนะที่จักรวาลนำคุณออกมาจากจุดหนึ่งเพื่อที่จะไปสู่จุดใหม่เมื่อคุณถือของได้หนักขึ้นมีความสามารถที่จะถือของได้เยอะขึ้นจักรวาลก็ย่อมป้อนสิ่งต่างๆเข้ามาให้คุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะหวังว่ากลุ่มนี้กองนี้จะถูกใจกับคำทำนายนะหากคุณชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์ปาหนันไว้อย่าลืมกดติดตามปาหนันไว้ด้วยพบเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีกลุ่มที่สองกองที่สองนะคะที่คุณเลือกมา Six of Wands นะเป็นไพ่หกไม้เท้านะคะบางคนอาจจะเห็นเป็นเลขหกหรือบางคนอาจจะเห็นเป็นดอกไม้ก็ได้นะแล้วแต่บางท่านเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันดีกว่านะคะ เอาล่ะสำหรับกลุ่มที่สองกองที่สองนะคะสิ่งที่ปานันเห็นเลยก็คือความไม่ได้ดั่งใจบางอย่างนะน่าจะมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้ไพ่กำลังบอกว่าคุณกำลังจะได้รับความเป็นธรรมในช่วงชีวิตของคุณหากคุณกำลังเจอความเข้าใจผิดหรือว่าเจอศัตรูที่เล่นอยู่ในที่ลับนะคะมันจะสว่างมากขึ้นคุณจะได้มองเห็นว่าใครกันแน่คือคนที่ไม่น่ารักในชีวิตของคุณนะคะสำหรับกลุ่มนี้กองนี้นะคะจักรวาลจะบอกอะไรคุณจะสื่อสารอะไรออกมาจะบอกถึงอุปสรรคต่างๆจะได้รับชัยชนะด้วยความที่มีไพ่หนึ่งดาบนะคะแล้วสุดท้ายปลายดาบคือมงกุฎคือความสำเร็จที่คุณจะได้รับนะคะห้าดาบเจ็ดดาบเนี่ยกำลังบ่งบอกถึงสิ่งที่มันเร้นลับการที่มีใครบางคนแอบทำอะไรลับหลังหรือปัญหาต่างๆที่คุณเก็บงำเก็บเงียบเอาไว้ไม่ได้เปิดเผยไม่ได้บอกใครคุณให้คนอื่นเห็นแต่ในด้านที่แข็งแกร่งของคุณคุณให้คนอื่นเห็นแต่ในมุมมองที่มันน่ารักของคุณแต่ว่าปัญหาต่างๆคุณกลับเก็บไว้เพียงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดบางคนบางท่านกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ไพ่ Justice ขึ้นมาบอกว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายลงไปนะความเป็นธรรมจะบังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณหากใครเป็นเรื่องเป็นคดีความด้วยความที่มี Justice แล้วก็ The Tower ขึ้นมา หากใครมีเรื่องมีคดีความอยู่นะคะ ก็เป็นไปได้ที่คุณอาจจะสู้ชนะนะคะ จะได้รับชัยชนะจากคดีความเหล่านั้นก็เป็นได้นะคะ ให้ระมัดระวังนิดนึงผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะ อาจจะไม่ได้ชื่นชอบการวางตัวของคุณสักเท่าไหร่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังแนะนำให้คุณวางตัวให้น่ารักเหมาะสมแบบนี้เสมอนะคะ Five of Pentacles กำลังจะบอกถึงทั้งความทุกข์ใจสิ่งต่างๆที่คุณกำลังพบเจอนะคะ จักรวาลกำลังจะสื่อสารว่าอย่าเครียดมากเกินไป เรื่องต่างๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เลวร้ายขนาดที่คุณกังวลใจก็เป็นได้ และให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ ระมัดระวังคนนะคะ การไว้เนื้อเชื่อใจคนมากจนเกินไป หรือปล่อยให้ใครบางคนเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณมากเกินไปนะคะ จนทำให้ คุณเองเนี่ยสูญเสียการเป็นตัวของตัวเองไปในที่สุดนะ แล้วสุดท้ายพอ รู้ตัวอีกทีนะคะ มันก็ยืนหยัดด้วยขาของตนเองได้ยากแล้วนะคะ สู้คุณยืนด้วยขาของตัวเองตั้งแต่แรกเลยจะดีกว่านะคะ ซึ่งไพ่ห้าดาบก็กำลังจะบอกถึงเรื่องต่างๆ ที่มันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจด้วยก็เป็นได้ แต่ถึงอย่างนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ดื้อจนได้ดีนะคะสำหรับกลุ่มนี้กองนี้ค่อนข้างที่จะดื้อและเอาแต่ใจนิดนึงนะ ใครบอกไม่ยักจะฟังเลยซ้ายจัดขวาจัดเหลือเกินนะคะเออก็ปล่อยให้คุณได้เรียนรู้ในเส้นทางของคุณเองละกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ฉันอยากที่จะเรียนรู้ในเส้นทางของฉันอย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหมอ่ะ เออ ค่อนข้างที่จะขี้โมโหนะคะ แต่ก็น่ารัก ถ้าเกิดว่าใครได้ใจคุณไปนะคะ คุณก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีคนหนึ่งเลยนะ แต่กว่าจะได้ใจอ่ะนะ ก็รบราฆ่าฟันกันนะคะ ลิ้นกับฟันนะ พบกันเมื่อไหร่ก็เรื่องใหญ่นะคะ อ่ะ เป็นแบบนั้นไป เอาล่ะ สำหรับเรื่องอื่นๆมีไหมก็กำลังจะบอกว่าความดื้อของคุณอาจจะนำพาให้คุณเจอปัญหา แต่ก็ทำให้คุณได้รับชัยชนะเช่นกันนะคะ จักรวาลกำลังจะบอกว่าดื้อด้านมากเลยนะเธอ แต่ว่าเธอเก่งนะ เธอดื้อจนจนจนเธอได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณกำลังรอคอยอยู่อาจจะช้านิดหนึ่ง อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจด้วยความที่มันมีระยะเวลานะคะ เข้ามาเป็น เป็นเส้นแบ่งของความสำเร็จนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจ แต่แต่ถามว่า คุณจะได้รับมาไหม แน่นอนว่าคุณจะได้รับมา แต่เพียงว่ามันจะล่าช้าไปหน่อยเท่านั้นเอง สำหรับกลุ่มนี้กองนี้นะคะ จักรวาลกำลังจะสื่อสารว่าให้คุณกลับมาฮีลใจตัวเองนะ การที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจคนอื่น หรือบางคนเห็นแล้วล่ะว่าใครไม่น่ารัก แล้วเกิดความเสียใจ เพราะว่าไว้ใจมากๆนะคะ จักรวาลกำลังจะบอกให้คุณกอบกู้หัวใจตนเองกลับคืนมา เก็บใจตัวเองกลับมานะคะ ให้ความเป็นธรรมกับความรู้สึกของตนเองนะ อะไรบางอย่างที่มันที่มัน toxic อ่ะก็ก็อย่าเก็บมันไว้เลยนะคะ ปล่อยปล่อยมันไปบ้างนะ ให้ ให้ความชัดเจนกับความรู้สึกรักก็คือรักไม่รักก็คือไม่รักใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะคะคุณขี้เกรงใจคนในบางครั้งนะทีนี้ความขี้เกรงใจของคุณเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจก็เป็นได้นะไพ่กำลังจะบอกว่า ปล่อยวางไปบ้างนะกลับมารักตัวเองนะกลับมา healing ฮีลใจกอบกู้ความรู้สึกตนเองขึ้นมาใหม่อีกครั้งยืนหยัดให้ได้ด้วยขาทั้งสองข้างของตนเองไม่เป็นไรนะคะสิ่งที่มันผ่านไปแล้วไม่ใช่ว่ามันจะสูญเสียไปซะทุกอย่างนะให้มองถึงสิ่งที่คุณได้รับนะคะไม่ใช่สิ่งที่คุณเสียไป สิ่งที่คุณได้รับคืออะไรล่ะ ไม่ใช่ว่า สิ่งนั้นผิดพลาดไว้ใจคนผิดนั่นคือสิ่งที่คุณได้รับหรอไม่ใช่นะคะโอเคล่ะคุณคุณได้รับสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นในชีวิตก็จริงแต่ให้คุณมองภาพรวมว่าโอเคเรารู้ว่าควรจะจัดการกับคนอย่างไรเรารู้กลของคนนะเรารู้เล่ห์เหลี่ยมของคนอันนั้นคือการที่คุณจะได้ประสบการณ์นะคะมองให้มันเป็นประสบการณ์เพราะว่าสุดท้ายแล้วถามว่ามันหนักไหมมันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะมันแต่เป็นเพียงแค่ความรู้สึกของคุณมันรู้สึกว่าหนักเท่านั้นเองรีบลุกขึ้นให้ไวนะคะแล้ววิ่งไปต่อเส้นชัยของคุณชัยชนะยังเป็นของคุณอยู่นะคะไม่ว่าคุณกำลังจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะจักรวาลกำลังจะบอกให้คุณกลับมาอยู่กับตนเองนะคะแล้วก็ให้เชื่อมั่นในความถูกต้องนะคะให้วางตัวให้น่ารักใครมองไม่น่ารักก็ช่างเขานะคะทำตัวให้น่ารักอยู่ในเส้นทางที่ใช่ของตนเองก็พออืม เป็นแบบนั้นไปนะคะเอาล่ะใบสรุปของคุณนะคะเป็น Seven of Cups เป็นไพ่เจ็ดถ้วยที่กำลังบอกถึง ความคิดความฝันนะคะความลังเลนะหรือว่าจะเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาก็เป็นได้นะคะไพ่กำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณคิดคุณฝันหรือว่าทางเลือกใหม่ๆเนี่ยกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะจักรวาลกำลังส่งเรื่องราวที่น่ารักเข้ามามากกว่าหนึ่งเรื่องนะคะแล้วอยู่ที่คุณจะเลือกด้วยแหละว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนซึ่งทั้งสองเส้นทางหรือว่าหลายๆเรื่องที่เข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะกำลังจะบอกถึงทางเลือกแต่เป็นทางเลือกที่น่ารักทั้งสองทางเลยนะคะไม่ต้องกังวลใจไปช่วงนี้ก็ healing ฮีลใจตัวเองหน่อยละกันกลับมารักตนเองมากขึ้นอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเถอะค่ะจักรวาลกำลังกอบกู้ศักดิ์ศรีกอบกู้ความรู้สึกนะคะแล้วก็กำลังมอบสิ่งที่น่ารักน่ารักเข้ามาให้คุณใกล้เข้ามาแล้วนะคะไม่เกินเดือนเจ็ดหรอกอืมนะไม่เกินเดือนเจ็ดนะคุณจะได้รับความน่ารักจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะส่วนจะเป็นเรื่องอะไรปานันเห็นความสัมพันธ์เห็นโชคนะคะเห็นเส้นทางใหม่ๆนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ฮีลใจทุกท่านนะคะหากใครชอบคลิปแบบนี้นะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามปานันไว้ค่ะพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ